สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในเวลาสบายๆของทุกท่านนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะกับรายการ Smart Life วัยเกษียณค่ะรายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวสาระดีๆเพื่อผู้สูงวัยให้ฟังกันนะคะ ในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานี้เราเริ่ม ได้สัมผัสอากาศเย็นๆให้มีความรู้สึกว่าเราได้ก้าวเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวกันบ้างแล้วนะคะ ก็ว่าคนไทยส่วนใหญ่นะคะก็น่าจะชอบฤดูหนาวกันมากกว่าฤดูร้อนหรือฤดูฝนนะคะเพราะว่า อากาศหนาวก็ทำให้เรารู้สึกสบายตัวนะคะไม่เหนียวตัวนะคะแล้วก็ไม่รู้สึกชื้นนะคะแล้วก็แถมหน้าหนาวนี่มันก็เข้ากับช่วงบรรยากาศวันคริสต์มาสวันปีใหม่ด้วยนะคะ แต่ไปว่าสำหรับผู้สูงอายุนะคะ หลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยชอบอากาศหนาวกันสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่า อากาศหนาวบางทีมันก็ทำให้ผิวแห้งนะคะบางคนก็รู้สึกว่าแบบไม่ชอบอากาศหนาวเพราะว่า อาจจะมี ไขมันน้อยนะคะท่านผู้สูงอายุบางท่านอาจจะไม่ชอบทนอากาศหนาวหรือว่าบางทีอากาศหนาวอาจจะทำให้เกิดปวดตามข้อตามกระดูกต่างๆ ก็มีเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะวันนี้ค่ะ ก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะความรู้นะคะ เกี่ยวกับโรคภัยต่างๆนะคะที่ผู้สูงอายุควรจะระวังไว้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นโรคภัยที่มักจะมากับช่วงที่มีอากาศหนาวนะคะหรือฤดูหนาวบ้านเราเนี่ยค่ะ เรามีโรคอะไรกันบ้างนะคะเขาบอกว่า มีทั้งหมด5โรคนะคะที่ผู้สูงอายุควรจะต้องพึงระวังที่มากับความหนาวนะคะ เรามาดู2โรคแรกกันก่อนนะคะ2โรคแรกนี้ก็คือ ไข้หวัดแล้วก็ไข้หวัดใหญ่นะคะ ท่านผู้ฟังบางท่านนะคะก็อาจจะแบบสงสัยนิดนึงนะคะว่าเอ๊ะ เวลาที่พูดถึงไข้หวัดกับไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงแล้วก็อาการต่างกันไหมนะคะวิธีการรักษาต่างกันไหมนะคะวันนี้ก็อยากจะมาอธิบายนะคะเล่าให้เห็นถึงความแตกต่างนะคะของโรคไข้หวัดกับไข้หวัดใหญ่ซึ่งสองโรคนี้นะคะก็คือผู้สูงอายุเนี่ยเป็นกันมากในช่วงหน้าหนาวนะคะ จริงๆแล้วไข้หวัดกับไข้หวัดใหญ่เนี่ยค่ะก็ เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะคะทั้งสองโรคเหมือนกันนะคะแล้วก็ มีอาการป่วยที่คล้ายๆกันนะคะซึ่งบางครั้งอะค่ะก็ เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะคะที่จะแยกให้เห็นชัดเจนว่าเอ๊ะเราตกลงเราเป็นไข้หวัดหรือเราเป็นไข้หวัดใหญ่กันแน่นะคะ เรามาดูถึงไข้หวัดธรรมดากันก่อนนะคะคือไข้หวัดธรรมดาส่วนใหญ่เนี่ยก็ คนเราอ่ะเป็นกันบ่อยนะคะไม่ว่าจะเป็น วัยไหนเพศไหนนะคะเวลาที่เราเป็นไข้หวัดนะมันก็เรื่องที่ คุ้นเคยกันนะคะอาการป่วยของไข้หวัดก็ไม่ค่อยรุนแรงมากเท่ากับไข้หวัดใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เป็นเนี่ยก็จะมีอาการ เจ็บคอมีน้ำมูกนะคะแล้วก็อาจจะแบบมี อาการไอนะคะก็ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะอาจจะมีไข้บ้างนะคะก็สามารถที่จะหายเองภายใน 3-4 วันนะคะหรือไม่เกิน7วันส่วนใหญ่ก็จะหายแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วค่ะคนเราเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยก็จะ มีโอกาสเหมือนกันนะคะที่จะเป็นไข้หวัดกันได้นะคะก็แล้วแต่ภูมิต้านทานของแต่ละคนบางคนก็เป็นปีละครั้ง2ครั้งหรือบางคนก็เป็นมากกว่านั้นนะคะโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยค่ะก็จะเป็นไข้หวัดกันค่อนข้างบ่อยนะคะบางทีปีหนึ่งก็6ครั้ง7ครั้ง8ครั้งเพราะว่าเด็กๆส่วนใหญ่ก็จะมีภูมิต้านทานต่ำกว่าผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุเองก็เป็นไข้หวัดบ่อยกับในวัยผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะ ไข้หวัดเวลาเป็นแล้วมีอาการ ยังไงบ้างนะคะก็เริ่มต้นจากบางคนนะคะก็จะมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลไอจามเจ็บคอนะคะอันนี้เป็นเรื่องเบสิกเลยนะคะบางคนก็อาจจะมีไข้ต่ำๆนะคะสักวัน2วันนะคะบางคนก็อาจจะมีปวดศีรษะบ้างนะคะปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะแล้วก็ คือถ้าเกิดเป็นแล้วปล่อยทิ้งไว้ก็อาจจะแบบทำให้เกิดไซนัสได้นะคะส่วนไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็จะเกิดจากเชื้อไวรัสที่เรียกว่าอินฟลูเอนซ่าไวรัสนะคะซึ่งเป็นการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจทั้งส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างนะคะ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยติดต่อจากการสัมผัสละอองฝอยของไอจามการไอจามของผู้ป่วยซึ่งไข้หวัดก็เป็นการติดต่อแบบนี้เหมือนกันนะคะทีนี้พอเวลาที่เราได้รับเชื้อจากคนที่เขาไม่สบายเนี่ยมันก็จะใช้เวลาเพาะเชื้ออยู่ประมาณ 1-4 วันนะคะแล้วก็เวลาที่เกิดขึ้นของสำหรับไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็จะมีความรุนแรงกว่าไข้หวัดนะคะอาการของไข้หวัดใหญ่มีอะไรบ้างนะคะก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีไข้สูงนะคะประมาณ 38-40 องศานะคะแล้วก็ไข้ก็จะเป็นนานกว่าไข้หวัดด้วยนะคะ บางคนอาจจะไม่เจ็บคอก็ได้นะคะแต่อาจจะมีอาการไอนะคะบางท่านก็อาจจะมีปวดศีรษะร่างกายอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามข้ออันนี้เวลาที่ปวดเมื่อยหรือ อ่อนเพลียเนี่ยอาจก็จะเป็นมากกว่าไข้หวัดธรรมดานะคะบางท่านก็จะมีอาการหนาวสั่นนะคะแล้วก็อาจจะมีอาการเบื่ออาหารด้วยนะคะ โดยทั่วไปแล้วอะค่ะ อาการที่เป็นเนี่ย ก็จะเป็นค่อนข้างมากแล้วก็ถ้าผู้ป่วยท่านไหนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยสำหรับคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิด การติดเชื้อนะคะแล้วก็ทำให้เกิดอาการรุนแรงมากแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนหรือทำให้เป็นปอดบวมหรือหลอดลมอักเสบได้ด้วยนะคะ ความรุนแรงของโรคนะคะทั้งไข้หวัดแล้วก็ไข้หวัดใหญ่เนี่ยมักจะขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของแต่ละท่านนะคะคือสำหรับคนหนุ่มสาวเนี่ยที่มีสุขภาพแข็งแรงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นไข้หวัดนะคะก็จะไม่ค่อยรุนแรงมากนักนะคะก็มีอาการแค่เป็นไข้เจ็บคอมีน้ำมูกไอ เวลาเป็นเนี่ยทานยานอนพักผ่อนไม่กี่วันก็หายนะคะแต่ในคนที่มีภูมิต้านทานต่ำนะคะเช่นผู้สูงอายุเนี่ยนะคะที่อาจจะมีโรคเรื้อรังอย่างที่เมื่อกี้บอกนะคะที่บางคนอาจจะเป็นโรคไตอยู่แล้วโรคเบาหวานหรือโรคมะเร็งนะคะ ถ้ามีอาการติดเชื้อไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่เนี่ยค่ะ อาการแทรกซ้อนเนี่ยที่จะทำให้ เป็นโรคถึงรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยก็มีโอกาสสูงมากนะคะทีนี้ถ้าผู้สูงอายุบางท่านค่ะเวลาที่เป็นแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีอาการเบื่ออาหารเนี่ยทานน้ำไม่ได้ทานอาหารไม่ได้เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดภาวะขาดน้ำได้ด้วยนะคะหรือร่างกายสูญเสียน้ำไปก็จะทำให้มีอาการเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาการป่วยของ โรคไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะคะเวลาที่เป็นแล้วผู้สูงอายุที่เป็นแล้วเนี่ยพบอาการที่พบบ่อยมากเลยก็คือ จะมีภาวะซึมนะคะซึมก็คือทานข้าวอาจจะทานข้าวได้น้อยเบื่ออาหารมีไข้สูงนะคะปวดเมื่อยตามตัวนะคะไอแห้งๆหรือบางท่านก็จะมีน้ำมูกด้วยนะคะเจ็บคอด้วยนะคะทีนี้ที่เราเมื่อกี้เราพูดกันว่าโรคแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุเวลาที่เป็นไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีโรคอะไรได้บ้างนะคะอันแรกก็คือโรคปอดอักเสบนะคะ ปอดอักเสบนี่มันเป็นการติดเชื้อนะคะติดเชื้อหรือเราเรียกกันคุ้นๆปากว่าปอดบวมนะคะคือเนื่องจากว่า เชื้อที่เข้ามาในร่างกายเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในระบบทางเดินหายใจนะคะแล้วก็ระดับความรุนแรงของโรคนี่ก็จะแตกต่างออกไปในกรณีที่ผู้สูงอายุมีภูมิต้านทานต่ำๆเนี่ยก็จะทำให้เชื้อเนี่ยเข้าไปอยู่ในปอดนะคะเราก็ทำให้ปอดอักเสบแล้วก็สามารถที่จะลุกลามไปถึงการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะทำให้ภาวะหัวใจ ภาวะ การหายใจเนี่ยล้มเหลวนะคะ อันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยเสียชีวิตถึง 50% เลยนะคะในกรณีที่ผู้สูงอายุท่านไหนที่ เป็นปอดอักเสบแล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้ไม่รักษาเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ด้วยนะคะ ส่วนผู้สูงอายุท่านไหนที่เป็นโรคเรื้อรังอยู่แล้วอย่างที่เมื่อกี้บอกหรือ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคความดันหรือแม้กระทั่งเป็นโรคหอบหืดนะคะหรือเป็นโรคปอดอยู่แล้วเนี่ยหรือแม้กระทั่งท่านผู้สูงอายุท่านไหนที่เป็นโรคถุงลมโป่งพองเนี่ย เชื่อไหมคะว่าความเสี่ยงในการที่จะเสียชีวิตจากโรคสมมติว่าเป็นไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่เนี่ย รุนแรงเพิ่มขึ้นถึง100 เท่านะคะถ้าเทียบกับคนปกตินะคะแล้วคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ย ผู้สูงอายุที่เป็นโรคหัวใจที่ บังเอิญไปติดเชื้อไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ก็มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตเพิ่มขึ้นถึง50 เท่าเลยนะคะแล้วก็ผู้ป่วยโรคเบาหวานโรคเรื้อรังอื่นก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ อีกอาการหนึ่งนะคะที่อาจจะพบได้ในผู้สูงอายุที่ติดเชื้อ โรคไข้หวัดใหญ่หรือไข้หวัดเนี่ยนะคะก็คือภาวะหลงลืมนะคะซึ่งอันนี้ อาจจะทำให้ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความจำนะคะแล้วก็พอร่างกายอ่อนแรงอ่อนเพลียมากๆนี่ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหกล้มได้นะคะ อีกอาการหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ เป็นอาการแทรกซ้อนก็คือระบบภูมิคุ้มกันที่ เปลี่ยนแปลงไปนะคะคือผู้สูงอายุเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ต่ำอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่ามีภูมิคุ้มกันต่ำแล้วเกิดติดเชื้อไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ยิ่งมีร่างกายที่อ่อนแอแล้วก็อาจจะมีการอักเสบในระบบร่างกายหลายๆระบบได้นะคะ อีกอาการหนึ่งอีกเรื่องผลกระทบอันนึงที่ไม่ค่อยมีใครนึกถึงนะคะก็คือว่าพอเวลาที่ผู้สูงอายุมีอาการไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่แล้วเนี่ยพอหายดีแล้วจริงๆอ่ะ มันเรื่องนี้มันสามารถที่จะส่งผลกระทบในระยะยาว กับ สุขภาพร่างกายของผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ด้วยนะคะอย่างเช่นจะทำให้บางทีความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยลดลงไปโดยอัตโนมัติเลยนะคะคือบางคนเนี่ยพอหลังจากที่ฟื้นไข้แล้วจากเป็นไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่เนี่ยกลายเป็นว่า ทำกิจวัตรประจำวันตัวเองได้น้อยลงนะคะอาบน้ำแต่งตัวได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเดินได้น้อยลงเพราะว่าไม่มีอาการอ่อนเพลีย สืบเนื่องจากโรคเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งอาจจะทำให้ทานอาหารได้น้อยลงนะคะเพราะฉะนั้น ผู้สูงอายุท่านไหนนะคะที่ ฟังรายการนี้อยู่นะคะหรือท่านผู้ฟังท่านไหนที่กำลังดูแลผู้สูงอายุอยู่นะคะช่วงนี้ก็ อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะในการที่ดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะที่มีการแนะนำกันบ่อยมากเลยนะคะก็คือในเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นะคะซึ่งเรื่องนี้เราก็เคยคุยกันไปแล้วนะคะตอนนั้นที่เคยคุยกับคุณพ่อนะคะที่บอกไป แล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ให้ผู้สูงอายุได้รับวัคซีนนะคะป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้สูงอายุ ถ้าไปติดเชื้อไข้หวัดใหญ่แล้วเนี่ยก็ไม่ ให้เป็นมากขึ้นหรือไม่ให้เป็น ร้ายแรงรุนแรงจนกระทั่งเสียชีวิตนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะป้องกันอาการรุนแรงจากการติดเชื้อไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ได้นะคะ โรคต่อไปค่ะก็คือโรคภูมิแพ้นะคะ เวลาที่ถึงอากาศ เย็นลงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ก็จะมีอาการกำเริบได้ง่ายนะคะก็อาจจะมีอาการคันจมูกคันตานะคะน้ำมูกไหลคัดจมูกนะคะ บางรายก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผื่นภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะ คือจริงๆแล้วตัวการที่ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ในหน้าหนาวนะคะอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากเลยที่เราก็ได้ยินกันมาบ่อยๆนะคะก็คือ PM 2.5 นะคะ ทีนี้พอเคยสังเกตไหมคะว่า เวลาที่เราอยู่ในช่วงปลายปีเนี่ยหน้าหนาวทีไรเนี่ย เราจะได้ยินข่าวถึงปัญหาการเพิ่มขึ้นของฝุ่นละออง PM 2.5 นะคะซึ่งไอ้ตัว PM 2.5 เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นตัวร้ายเหมือนกันนะคะที่ บั่นทอนคุณภาพชีวิตของคนหลายๆคนโดยเฉพาะสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้อากาศนะคะก็จะทำให้เกิดอาการกำเริบได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคันจมูกปวดศีรษะอะไรอย่างเงี้ยผื่นภูมิแพ้นะคะ คือจริงๆแล้วค่ะโดยปกติเรามาดูว่าเอ๊ะทำไม PM 2.5 ถึงจะ เพิ่มขึ้นในช่วงฤดูหนาวนะคะคือถ้าเกิดเราดูถึงสภาพอากาศโดยรวม ของโลกเรานะคะโดยปกติแล้วเนี่ย พื้นโลกเนี่ยจะมีอากาศร้อนนะคะโดยเฉพาะในประเทศแถบเมืองร้อนอย่างบ้านเราเนี่ยนะคะทีนี้พอเวลาที่อากาศร้อนเนี่ยอากาศก็จะดันตัวเองยกขึ้นนะคะคือสูงขึ้นนะคะทีนี้พอลม มาก็จะพัดพวกฝุ่นละอองพวกก๊าซมลพิษต่างๆเนี่ยออกไปกระจายออกไปได้รวดเร็วแต่ทีนี้เวลาที่เราเข้าถึงช่วงฤดูหนาวค่ะอุณหภูมิพื้นดินเราเนี่ยมันก็จะต่ำลงถูกไหมเพราะอากาศมันหนาวเนี่ยทำให้ อากาศมันหนาแน่นอยู่ในช่วงที่เราอยู่ในชีวิตประจำวันของเราในสภาพแวดล้อมเนี่ยค่ะอากาศมันจะไม่ลอยขึ้นไปอยู่ข้างบนเพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะอากาศมันเย็นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ถึงหน้าหนาวทีไรเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ มลพิษต่างๆเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นนะคะหรือที่เราเรียกกันว่าแบบอากาศปิดเนี่ยนะคะทำให้ฝุ่นเนี่ยมันก็ วนเวียนอยู่นะคะโดยเฉพาะจะเพิ่มมากขึ้นเลยนะคะถ้าในหน้าหนาวแล้วแบบในพื้นที่ไหนที่มีการทำไร่แล้วเผาพวกเผาไร่อ้อยเผาขยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือก่อมลพิษเพิ่มขึ้นมาอีกจากฝุ่น PM 2.5 มันจะยิ่งทำให้ สภาพอากาศเนี่ยแย่ลง ทีนี้เวลาที่เราแพ้ฝุ่น PM 2.5 ค่ะมันก็จะทำให้เราเกิดการระคายเคืองในโพรงจมูกนะคะมีไอมีจามมีน้ำมูกนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย โรคภูมิแพ้มันจะส่งผลให้เกิดโพรงจมูกอักเสบหรือหอบหืด หรือทำให้เกิดโรคปอดอักเสบหรือแม้กระทั่งทำให้เป็นภูมิแพ้ผิวหนังกำเริบก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่า อาการของโรคภูมิแพ้ที่ผู้สูงอายุพบเนี่ยเวลาที่เข้าสู่อากาศหนาวเนี่ยมีอาการอะไรบ้างนะคะอันแรกเลยก็คือเรื่องโรคหูจมูกอักเสบนะคะไม่ว่าจะเป็นโพรงจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ก็เป็นไปได้นะคะ คือเวลาอาการเกิดขึ้นก็คือจะมีอาการจามไอคัดจมูกน้ำมูกไหลนะคะ แล้วทีเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญคือเวลาที่อากาศเย็นอากาศแห้งเนี่ยผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุที่มีอาการของโรคภูมิแพ้อยู่แล้วเนี่ยจะมีโอกาสนะคะในการติดเชื้อ ไวรัสในระบบทางเดินหายใจได้มากเลยนะคะ คือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าพอเวลาอากาศหนาวค่ะภูมิแพ้ก็จะกำเริบทีนี้ภูมิแพ้กำเริบแล้วแล้วถ้าไม่ระวังตัวแล้วบังเอิญนะคะไปติดเชื้อไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่อย่างที่เมื่อกี้คุยไปแล้วเนี่ยอาการก็จะยิ่งกำเริบแล้วก็จะทำให้รุนแรงมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นในช่วงอากาศหนาวเนี่ยค่ะผู้สูงอายุก็ควรจะ ระมัดระวังนะคะถ้าใครเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วอาจจะต้องหมั่นล้างจมูกนะคะแล้วก็อย่าออกไปข้างนอกบ่อยนะคะคือถ้าเกิดข้างนอกมีฝุ่นละอองอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะอยู่ในบ้านหรือถ้าในบ้านก็พยายามที่จะ ต้องกำจัดฝุ่นต่างๆนะคะให้บ้านเนี่ยมีอากาศถ่ายเทอยู่ตลอดเวลานี่ก็จะช่วยได้นะคะอีกโรคนึงนะคะที่มากับภูมิแพ้ก็คือโรคหืดนะคะ คือช่วงนี้ค่ะพอเวลาคน ผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นโรคหืดเนี่ยก็จะมีอาการ หอบหายใจหอบนะคะเพราะมีเสียงหลอดลมที่เหมือนเสียงตีบแล้วก้อยเองก็เป็นโรคหอบหืดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่อันนี้ยืนยันได้เลยเวลาที่ พออากาศหนาวขึ้นมาเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยบอกบางคืนนี่คือนอนไม่ได้เลยนะคะก็คือจะมีอาการหอบนะคะเวลาที่หายใจก็จะมีเสียงวีดวีดนะคะเพราะฉะนั้นอากาศเย็นเนี่ยค่ะเป็นตัวกระตุ้นให้เราหอบได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือระมัดระวังทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ถ้าใครเป็นโรคหอบหืดนะคะก็ควรจะพกยาที่ช่วยสูดขยายหลอดลมติดตัวไว้ตลอดเวลานะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะทำร่างกายให้อบอุ่นนะคะใส่เสื้อผ้าหนาๆนะคะ ข้อแนะนำที่ผู้สูงอายุควรปฏิบัตินะคะเพื่อป้องกันไม่ให้โรคภูมิแพ้กำเริบในช่วงหน้าหนาวนะคะก็คือเขาบอกว่าก็ต้องหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้นะคะเราในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราอาจจะ รู้ว่าเราแพ้ฝุ่นนะเราแพ้ฝุ่นละอองนะหรือแพ้เกสรดอกไม้นะเราก็จะควรจะต้องหลีกเลี่ยงภูมิแพ้ สิ่งที่ทำให้เกิดภูมิแพ้เหล่านั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะทานยาควบคุมอาการตามที่คุณหมอสั่งนะคะ คือโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวค่ะไม่ควรจะหยุดทานยาให้สม่ำเสมอนะคะทำร่างกายให้อบอุ่นแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เอาละค่ะนอกจากภูมิแพ้แล้วก็มีอีกโรคหนึ่งที่ผู้สูงอายุจะเป็นกันบ่อยในหน้าหนาวก็เชื่อว่าหลายๆท่านเป็นก็คือผิวหนังแห้งนะคะคือพอเวลาถึงหน้าหนาวความชื้นมันลดลงใช่ไหมทีนี้พอผู้สูงอายุเนี่ยคือผิวหนังเนี่ยก็จะมีการสร้าง ไขมันในชั้นผิวหนังเนี่ยลดลงอยู่แล้วนะคะพอสูงอายุมากขึ้นทีนี้ พอเวลาที่หน้าหนาวค่ะมันจะทำให้ เป็นไปได้เลยที่ผู้สูงอายุที่อาจจะเกิดคันนะคะมีผิวหนังอักเสบนะคะแล้วก็เกิดผื่นแดงนะคะอาจจะลุกลามนะคะแล้วก็อาจจะแบบแพ้แล้วก็เกาจนกระทั่ง ลุกลามนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบได้ด้วยนะคะวิธีการป้องกันในเรื่องของผิวแห้งนะคะ อันแรกสุดเลยก็คือในเรื่องของการทำความสะอาดสถานที่พักแล้วทำความสะอาดตัวเองอยู่เป็นประจำนะคะ หลีกเลี่ยงในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นไรฝุ่นหรือฝุ่นต่างๆที่อยู่ในบ้านนะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่า ควรจะต้องทาโลชั่นหลังอาบน้ำเป็นประจำนะคะในช่วงหน้าหนาวโดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วโลชั่นต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เป็นที่เป็นน้ำมันหรือเป็นครีมเนี่ยนะคะก็จะช่วยบรรเทาอาการคันไม่ให้กำเริบรุนแรงได้ง่ายนะคะอันนี้ก็คือที่สำคัญก็คือเวลาอาบน้ำก็คืออาจจะแบบใช้สบู่ที่มีผสมน้ำมันค่อนข้างมากหน่อยนะคะซึ่งแตกต่างมาจากอาจจะแตกต่างมาจากสบู่ทั่วไปที่เคยใช้ในหน้าหนาวหน้าร้อนนะคะก็อันนี้ก็จะทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นได้นะคะ โรคอีกโรคหนึ่งนะคะที่อาจจะกำเริบรุนแรงในช่วงหน้าหนาวนะคะสำหรับผู้สูงอายุก็คือว่า โรคระบบไหลเวียนเลือดนะคะ คือเวลาที่ผู้สูงอายุอยู่ในอากาศหนาวหน้าหนาวเนี่ยก็จะไม่ค่อยออกไปนอกบ้านเพื่อออกกำลังนะคะแล้วก็อาจจะทานอาหารได้ไม่ค่อยมากนักนะคะเวลาที่อากาศเย็นๆหัวใจก็ต้องทำงานหนักขึ้นนะคะก็จะส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมีความต้องการออกซิเจนมากขึ้นนะคะทีนี้ยิ่งถ้าผู้สูงอายุท่านไหนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเช่นอาจจะบางคนอาจจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบโรคหลอดเลือดสมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้หัวใจทำงานมากขึ้นนะคะก็จะทำให้ระบบไหลเวียนในเลือดเนี่ยมีปัญหาได้นะคะ อันนี้ก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายหรือหลอดเลือดสมองอุดตันได้มากขึ้นด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง อีกโรคนึงนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นกันมากเลยคือโรคสำหรับผู้สูงอายุคือภาวะอุณหภูมิของร่างกายที่ลดลงมาผิดปกตินะคะคือ หรือภาษาอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าภาวะตัวเย็นนะคะคือภาวะตัวเย็นก็คือว่าบางทีเวลาอากาศหนาวเย็นมากๆที่มีอุณหภูมิลดต่ำลงมากกว่า15องศาเซลเซียสเนี่ยมันก็จะทำให้ ร่างกายของเราต้องปรับตัวตามไปด้วยทีนี้ในผู้สูงอายุนะคะก็อาจจะมีปัญหาเพราะว่าผิวหนังเมื่อกี้ที่เราบอกว่าผิวหนังก็จะลดความไวมีไขมันน้อยลงลดความไวในการที่สัมผัสอากาศทำให้ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยจะ รู้สึกหนาวได้มากกว่าคนทั่วไปหรือคนหนุ่มสาวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีอากาศลดลงมากๆอะค่ะคือ ผู้สูงอายุก็จะมีอาการภาวะตัวเย็นเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งนะคะคืออาการภาวะตัวเย็นเนี่ยอาจจะมีทั้งอาการรุนแรงไม่รุนแรงหรือรุนแรง มากน้อยต่างกันนะคะคือในกรณีที่ถ้ากรณีที่อุณหภูมิร่างกายลดลงมาในระดับ คือปกติอุณหภูมิร่างกายของคนเราคือประมาณ37องศาเซลเซียสใช่ไหมคะทีนี้พอเวลาหน้าหนาวเนี่ยอุณหภูมิเราก็จะปรับตัวลดลงที่ถ้าอุณหภูมิของร่างกายลดลงถึงประมาณ 32-35 องศาเซลเซียสอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นภาวะ อาการตัวเย็นแบบไม่รุนแรงนะคะอันนี้อาการที่เราจะพบได้ก็คือ บางคนอาจจะตัวสั่นอ่อนเพลียหายใจถี่นะคะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายไม่ได้ก็คือตัวสั่นนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอาการที่ไม่ค่อยรุนแรงมากนักนะคะส่วนอาการรุนแรงปานกลางเนี่ยคือถ้าเกิดอุณหภูมิร่างกายลดลงมาอีกนะคะเป็น 28-32 องศาเนี่ยก็ อาจจะทำให้ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันแล้วอาจจะแบบหนาวจนกระทั่งต้องขดตัวอยู่แล้วก็ทำชีวิตประจำวันง่ายๆไม่ได้อาจจะแบบพูดไม่รู้เรื่องหรืออาจจะทำให้ทานอาหารได้น้อยหรือทานอาหารไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดปล่อยให้อุณหภูมิของร่างกายต่ำกว่า 27 องศาเซลเซียสอันนี้อันตรายแล้วค่ะเพราะว่า พอถึงระดับนั้นเนี่ย อาการสั่นในร่างกายนี่มันจะหายไปแต่มันจะกลับมีอาการมึนงงหรือสติสัมปชัญญะลดลงชีพจรเต้นอ่อนลงนะคะการหายใจก็จะตื้นนะคะหายใจก็จะช้าลงแล้วก็ ถ้าปล่อยไว้นานๆอาจจะทำให้เกิดภาวะโคม่าแล้วก็เสียชีวิตได้นะคะ วิธีการสังเกตง่ายๆนะคะว่าผู้สูงอายุมีภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติหรือเปล่าเนี่ยนะคะก็ดูว่าถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุมีอาการอ่อนเพลียไม่มีแรงบางคนซึมนะคะผิวหนังเย็นจับไปเนี่ยมือเท้าเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ แล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะหรือถ้าเกิดวัดระดับน้ำตาลในเลือดต่ำหรือออกซิเจนในเลือดต่ำแล้วก็ถ้ามีอาการหายใจช้าๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นอันตรายแล้วนะคะคือผู้สูงอายุบางรายที่อยู่คนเดียวเนี่ยนะคะก็อาจจะแบบไม่ได้ดูแลในเรื่องของเครื่องนุ่งห่มก็คืออาจจะใส่เสื้อไม่หนาเพียงพอเวลาที่อุณหภูมิ ลดลงอุณหภูมิร่างกายก็จะลดลงไปด้วยนะคะอันนี้ก็จะทำให้เป็นอันตรายมากบางคนแบบชีพจรเต้นช้าแล้วก็อาจจะหมดสติไปได้เลยนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราจะป้องกันได้นะคะเวลาที่ใครดูแลผู้สูงอายุอยู่นะคะก็คือพอเวลาที่อุณหภูมิเริ่มปรับลดลงแล้วอย่างในช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะในภาคเหนือของเราที่อุณหภูมิต่ำลงมากเนี่ยก็ต้องดูแลค่ะให้ผู้สูงอายุสวมเสื้อผ้าเพื่อป้องกันความหนาวให้หนาอุ่นเพียงพอนะคะแล้วก็ ไม่หลีกเลี่ยงการสัมผัสอากาศเย็นโดยตรงเช่นออกไปเดินนอกบ้านอากาศเย็นๆใส่เสื้อบางๆอย่างเงี้ยต้องหลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการ อยู่ใน ที่ที่มีอุณหภูมิต่ำมากๆนะคะคือถ้าเกิดในกรณีที่ ใครที่อยู่ในพื้นที่ที่อุณหภูมิต่ำมากๆถ้าจำเป็นจะต้องเปิดฮีเตอร์นะคะก็ควรจะเปิดฮีเตอร์ให้มันมีความอุ่นเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์นะคะเพราะพวกแอลกอฮอล์สารเสพติดนี่จะทำให้ร่างกายสูญเสียความร้อนได้เร็วด้วยนะคะผู้สูงอายุที่ร่างกายผอมๆเนี่ยก็ ต้องรับประทานอาหารให้เยอะขึ้นนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวนี่ยิ่งต้องดูแลกันอย่างดีเป็นพิเศษเลยนะคะเราควรจะต้องจัดบ้านนะคะสภาพแวดล้อมภายในบ้านให้อบอุ่นอยู่เสมอนะคะไปอยู่ตรงไหนท่านคือดูว่าท่านผู้สูงอายุท่านชอบนั่งอยู่ตรงไหนเป็นมุมโปรดของท่านเนี่ยตรงนั้นก็ต้องจัดพื้นที่ที่มีผ้าห่มมีหมอนมีอะไรที่ป้องกันความหนาวได้นะคะอันนี้ก็จะช่วยได้มากอาจจะต้องปิดหน้าต่างให้มิดชิดอย่าให้ลมเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ยังมีอาการอื่นๆที่อาจจะพบได้นะคะในผู้สูงอายุเวลาที่มีอากาศหนาวมาเยือนนะคะก็คือโรคปวดข้อนะคะ โรคปวดข้อนี้ผู้สูงอายุก็เป็นกันเยอะนะคะโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเรื้อรังอยู่แล้วนะคะเวลาที่เราเจออากาศเย็นนะคะมันก็จะกระตุ้นให้โรคเนี่ยเกิดความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นได้นะคะหรือบางคนอาจจะเป็นโรคเกาต์เคยเป็นโรคเกาต์เนี่ยก็อาจจะทำให้ ข้อเข่าอักเสบหรือปวดบวมได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการสูญเสียน้ำนะคะอันนี้ก็ ควรแนะนำให้ผู้สูงอายุเนี่ยทานน้ำอยู่เรื่อยๆเป็นประจำนะคะเพราะบางทีการสูญเสียน้ำก็ทำให้ร่างกายอ่อนแอลงด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะ การที่ผู้สูงอายุได้ออกกำลังกายแล้วก็รับประทานอาหารที่มีพลังงานสูงๆช่วงหน้าหนาวเนี่ยทานอาหารที่เป็นไขมันได้เลยนะคะแป้งไขมันเนี่ยให้ผู้สูงอายุทานเพื่อที่จะให้ทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอนะคะ และอย่างเมื่อกี้นี้บอกค่ะนอกจากหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงคาเฟอีนด้วยเพราะว่าเวลาที่ดื่มคาเฟอีนเนี่ยมันจะทำให้ขับน้ำอันนี้ก็จะทำให้ร่างกายขาดน้ำได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็น5โรคนะคะสำคัญที่ผู้สูงอายุ อาจจะพบเจอในช่วงหน้าหนาวนะคะซึ่งอันนี้ก็ท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะที่เป็นผู้สูงอายุหรือดูแลผู้สูงอายุอยู่นะคะก็ อยากเตือนนะคะให้ระมัดระวังนะคะดูแลผู้สูงอายุให้ดีให้มีความอบอุ่นนะคะเพียงพอก็จะทำให้ป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่างๆที่เป็นภัยมาจากหน้าหนาวได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดลงอีกแล้วนะคะก่อยขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ